เศรษฐา ว.5 นั่งเบนซ์กันกระสุนออกจากทำเนียบ วันที่ 25 กันยายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าครั้งที่ 1 2566 โดยเวลา 13:30 น.รถของนายกเล็กซัสทะเบียนท6506 กรุงเทพมหานครมาจอดรอหน้าตึกไทยคู่ฟ้าประมาณ 10 นาทีก่อนที่จะนำไปจอดเก็บไว้บ้านพิษณุโลกและนำรถเบนซ์กันกระสุนทะเบียน 4 กค 29 กรุงเทพมหานครมาเปลี่ยนแทนโดยมีรายงานว่านายกมีภารกิจว.5 กระทันหันและจำเป็นต้องใช้รถกันกระสุนจึงต้องเปลี่ยนรถดังกล่าวโดยก่อนที่นายกจะขึ้นรถ ทีมรปภ.ได้ตรวจสอบสภาพรถและนำอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวบางส่วนนำมาไว้ในรถเบนซ์ดังกล่าว ทั้งนี้ก่อนขึ้นรถนายกได้โบกมือทักทายสื่อมวลชนอย่างยิ้มแย้มแต่ก่อนจะขึ้นรถปรากฏว่าลื่นบันไดเซเล็กน้อยและขึ้นไปนั่งบนรถสักครู่หนึ่งก่อนขบวนรถจะออกจากทำเนียบโดยเลี้ยวขวาไปเส้นทางด่วนยมราชะ